ทำไมสินค้าของ Apple ถึงต้องมีสติ๊กเกอร์แถมมาให้ทุกอันเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบกันครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีโอกาสได้ใช้สินค้าของ Apple เนาะไม่ว่าจะเป็น iPhone นะฮะทั้ง iPad แล้วก็ MacBook อะไรต่างๆนะครับผมอาจจะสังเกตนะว่า Apple เนี่ยนะครับเขาจะแถมสติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปโลโก้ของ Apple มาให้ในทุกๆชิ้นของ Apple เลยนะฮะทีนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเริ่มสงสัยกันนะว่าเอ๊ะแล้วเขาจะแถมมาให้ทำไมนะครับผมสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยแล้วมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋โอจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมต้องขอเริ่มย้อนกลับไปปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กันสักนิดนึงนะฮะซึ่งในช่วงปีที่เรียกว่าปี เก้าสิบ นี้เนี่ยก็จะมีการที่ Apple นะครับเกือบจะล้มละลายเลยนะครับผม Apple เนี่ยก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่แรกนะก็มีการที่เรียกว่าเกือบจะล้มละลายกันนะฮะแต่ว่าก็จะมีรายงานออกมานะฮะว่าก็มีผู้ใช้ของ Apple เนี่ยที่ใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็น MacBook นะฮะเรียกว่ามีความ loyalty ต่อแบรนด์ค่อนข้างมากนะครับผมหรือว่ามีความเรียกว่าจงรักภักดีต่อแบรนด์นั่นเองฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างจากบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Microsoft หรือว่า Google นะครับและทาง Apple เนี่ยก็เห็นข้อดีตรงนี้นะครับผม Apple เนี่ยก็เลยได้ออกสติกเกอร์รูป Apple แบบนี้มานะครับผมเพื่อที่จะให้สาวกของ Apple เนี่ยหรือว่าคนที่มีความ loyalty ต่อแบรนด์เนี่ยนะฮะเอาไปติดตามที่ต่างๆนะครับผมบางคนก็เอาไปติดตามกระเป๋านะหรือว่าบางคนเนี่ยก็เอาไปติดตามรถยนต์นะครับผมเพื่อที่ว่าจะบ่งบอกถึงแบรนด์ที่เราชอบนั่นเองนะครับอาการก็จะคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยใส่เสื้อของศิลปินวงโปรดของเรานั่นเองครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะว่า Apple เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่แรกนะครับผมแต่เดิมเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะว่ามีบริษัทคอมพิวเตอร์นะที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยชื่อดังนะครับผมนั่นก็คือ ไอ บี เอ็ม นั่นเองฮะแล้วก็ในยุคที่ ไอ บี เอ็ม กำลังจะครองตลาดเนี่ยหรือว่าจะเป็นการผูกขาดตลาดคอมพิวเตอร์นะครับผมก็มีหนึ่งบริษัทนะครับผมที่ไม่ใช่บริษัทใหญ่นะแต่ว่ามีกำลังพอที่จะแข่งขันกับทาง ไอ บี เอ็ม นะครับนั่นก็คือ Apple นั่นเองครับผมซึ่งในตอนนั้นนะครับก็มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผ่านทางสติกเกอร์กันนะฮะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องการทุนผูกขาดนะครับผมหรือว่าสนับสนุนฝ่ายที่กำลังตกอับก็ว่าได้นะครับและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับทาง Apple เนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเริ่มที่จะฮิตกันมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของ iPod แล้วก็ MacBook นะครับที่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนาะเริ่มฮิตกันใช้กันมากขึ้นในส่วนของนักศึกษาวัยรุ่นนะครับผมโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยก็มีคนใช้กันเยอะขึ้นนะฮะถ้าดังๆเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ iPod นั่นเองครับทำให้ภาพลักษณ์ของ Apple นะครับผมจากที่จะเคยเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นฝ่ายตกอับนะครับผมไม่ได้เป็นฝ่ายที่ตกอับอีกต่อไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็นภาพลักษณ์แบบ ลุคๆแบบเท่ๆ cool ๆนะฮะแล้วก็ Apple เนี่ยพยายามที่จะบอกเรามาตลอดนะครับผมว่าถ้าอยากจะได้ลุคเท่ๆ cool ๆนี่นะฮะก็หันมาใช้แบรนด์ Apple สิครับเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งนะฮะที่ Apple จะพยายามป้อนเรามาโดยตลอดนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้นะไม่ได้รวมถึงแค่การใช้สินค้าของ Apple นะครับผมยังรวมไปถึงการติดสติ๊กเกอร์ของ Apple นะฮะ Apple เนี่ยยังบอกให้เราเนี่ยเอาสติ๊กเกอร์ไปติดตามที่นู้นที่นี้นะซึ่งตรงนี้นะฮะก็จะเหมือนกับว่าเป็นการแสดงถึงความ royalty ของแบรนด์นะหรือว่าความจงรักภักดีต่อแบรนด์นั่นเองครับผมเวลาที่เราเนี่ยได้สติ๊กเกอร์จาก Apple มานะฮะ Apple เนี่ยจะเหมือนกับว่าเรานะครับได้รับบัตรเข้าเชิญเข้าชมรม Apple Club อะไรแบบนี้นะฮะก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์แล้วนะครับและตรงนี้นะฮะไม่ว่าเราได้สติ๊กเกอร์มาแล้วเนี่ยเราจะเอาไปติดตรงไหนนะฮะหรือว่าเราจะติดเพราะว่าความจงรักภักดีหรือว่าเราเนี่ยชื่นชอบในแบรนด์ของ Apple นะฮะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยติดเพราะว่าได้มาฟรีๆนะครับผมไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามนะครับผม Apple เนี่ยจะได้โฆษณาแบบฟรีๆเลยนะฮะเป็นการโฆษณาแบบปากต่อปากนะครับผมซึ่งการโฆษณาแบบนี้นะครับผมจะได้รับความนิยมมาอย่างมากนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็การตลาดแบบนี้เนี่ยจะเป็นการตลาดแบบออร์แกนิกนะฮะที่ Apple มองว่ามีมูลค่าสูงที่สุดนั่นเองครับผมสมมุติว่าเราเนี่ยเห็นคนในครอบครัวเนาะใช้ Apple นะฮะหรือว่าเห็นเพื่อนๆของเราเนี่ยใช้ Apple นะครับผมตรงนี้เนี่ย Apple มองว่าจะมีแรงจูงใจในการซื้อสินค้า Apple มากกว่าที่เราเนี่ยเห็นโฆษณาจากในทีวีนะครับผมและนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับผมที่ Apple เนี่ยไม่ค่อยจะโฆษณาในทีวีกันสักเท่าไหร่นะครับผมหรือว่าไม่ค่อยจะจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์อะไรต่างๆให้มารีวิวสินค้าของทาง Apple นะฮะจะใช้การตลาดแบบปากต่อปากกันเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่มาที่ไปนะฮะรวมไปถึงเป็นสาเหตุที่ Apple เนี่ยแถมสติกเกอร์มาให้ในสินค้าของ Apple ทุกๆรุ่นเลยนะครับแต่เพื่อนคิดว่าไอ้เจ้าโลโก้ Apple ตรงนี้เนี่ยมันควรจะไปติดตรงไหนอะไรยังไงบ้างมันถึงจะดูสวยนะลองคอมเมนต์มาบอกตี๋โดกันหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กด subscribe นะก็อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ